โอ้ย ยายนกพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า ลองเครื่องดูดฝุ่นใหม่ซื่อซื่อ ลองไปลองมาเฮ็ดอีหลีพี่น้อง เฮ็ดทุกซอกทุกมุม เมี้ยนหั้นเบิ่งเลามุดโต๊ะเบิ่งเลาพู้นน่ะ เบิ่งเลา เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเลาดูดฝุ่น เฮ้ย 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 ฮึ เออ เอา ฮึ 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 เออ เอาบัดนี้ ฮึ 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 บัดนี้ เฮ็ดไปซะซะพี่น้อง กลับมาจากฟินแลนด์ สงสัยอยู่ฟินแลนด์เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพิ่นบ่ได้ปัดกวาดเช็ดถู กลับมาประเทศไทยเพิ่นนำเอานำเอาว่าซั้น อือฮึ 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 น่ะ น่ะ เบิ่งเลา เทิงก้มเทิงคลาน เออ เอาเฮ็ดลงไป เฮ็ดลงไปแม่เอ้ย หือ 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 อือ เออ อืม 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 เครื่องดูดฝุ่นใหม่เพิ่น
คือว่าเมื่อย
เพิ่นก็นำเอา นำเอา
ฮะ คือว่าเมื่อยบ่หลับบ่นอน
<laughs> เลาว่าเลาเมื่อยแต่เลานำเอา
โอ
นำเอาว่าซั้นพี่เหวิน
้ยว่ะแม่เอ้ย
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เมื่อยก็บ่หลับบ่นอนเนาะเพิ่นเพิ่นมัน
<laughs> แม่นบ่หลับบ่นอน เฮ็ดเอาว่าซั้น ย้านแต่บ่คัก
เอาเพิ่นมันเพิ่นมีเพิ่นได้เครื่องดูดฝุ่นใหม่เพิ่นว่า
<laughs> เออ เครื่องดูดฝุ่นใหม่ เพราะว่าเพิ่นสิลอง ลองไปลองมาเพิ่นก็เลยนำเอาคักคักบัดนี้
เพิ่นมันคักเพิ่นได้เครื่องดูดฝุ่น
เปลี่ยนซุหัวบัดนี้ <laughs> เออ มันก็หลอนของเลาอยู่
มันน่าจะดูดแรงมากเลยครับเนี่ย
ใช้เป็นเครื่องใหญ่ของโรงแรมเลย
ครับ